คุณแฟนคลับครับที่มาเป็นกำลังใจด้วย
ใช่เก้าส.เทียนโพธิ์ชกกระบี่กันบ้างครับผม
โอ้เก้ากะรัตแล้วดูแผลแตกหน่อย
ยังไงเก้าอะไรอาจิตอาจิตเท่าไหร่อาจิตโอ้ย
โอ้อาฉีดเท่าไหร่เมื่อกี้
อาชีพสองหมื่นนะ
สองหมื่นเหรอไอ้จังหวะที่เราแตกตอนนั้นเลือดเต็มหน้าเลยตอนนั้นเรากลัวกลัวว่าหมอจะจับไหม
ก็ ก็ไม่ไม่น่าจะจับว่า
เพราะอะไรเพราะอะไรเรามั่นใจขนาดนั้น
เอายกห้าหรือเปล่า
มันโดนที่ด้านบนว่ามันมัน
อ๋อมันมัน
มันไม่ได้โดน
อืม
ไม่ได้โดนบริเวณใต้ตาใช่ไหมแต่เลือดออกเยอะนะ
ใต้ตา เยอะครับเยอะ
ตอนแตกนี่ตกใจไหม
ตกใจครับเลือดไหลทางปิดฮะ
เอ้าไม่โดนยังไง
คิดว่าถ้าเกิดยกสี่เป็นยกห้าเป็นยกสี่นี่เป็นไง
เออ
สบายกว่านี้เยอะครับ
เอ้าสบาย
อืม
สบายได้ไงแผลแตก
ยังไง
ไม่กลัวหมอจับเหรอครับผม
ถ้า
อ๋อถ้าเป็นยกสี่ก็เสียวๆ
อืมอ่า
นึก
แต่พอดีเรายกห้าไง
หัวใจเออยกห้าสบาย
พอดีใช่ไหม
ก็แล้วแล้วแล้วน้องยังรู้เลยนะว่า ไอ้ไอ้แผลมันอยู่บนบนตา
โดนรวบอยู่
รู้รู้เลยใช่ไหม
โดนบน
จังหวะที่เราโดนเรารู้เลยว่าแตก
รู้เลย เย็นเย็นเลย
โอ้มันมันจังหวะที่เรากาดหลวมไปว่าจังหวะที่โดนไอ้ศอกปักมา
ใช่ครับใช่ ครับ
โอ้ช่วงแรกเราเรามั่นใจตั้งแต่ยกไหน
มั่นใจหมดยกสี่ครับก็มั่นใจมากครับ
หมดยกสี่มั่นใจ เราเราเราได้เราได้ยกช่วงยกไหน ที่เราคิดว่าเราทำได้ เห็นเห็นเลย
ยกสองยกสามแล้วก็
ยกสองยกสาม
ยกหนีเยอะนะ เราไล่ต้อนอย่างเดียวเลย
ยกสี่ก็ได้ ก็สรุปว่าเราได้กันแทบทุกยกเลย
ครับ แต่ว่า
เพียงแต่ว่าไม่โดนแตกแค่นั้นเอง
มาโดนยกห้า
เออ
ที่ที่ทำให้ได้ให้เสียวก็แผลแตกเนี่ยนะใช่
โอ้แผลแตกนะ
ตอนรู้ตัวไหมเลือดเราออกเยอะมาก
รู้รู้ว่าไหลเต็มหน้าเลย
โอ้เต็มหน้าเลยนะเต็มหน้าเลยคือเลือดออกมามัน มันเลือดมวยด้วยไง มันฉีดออกมา
ร่างกายดีนะ
ร่างกายสูบฉีดเลือดออกเยอะ
ครับ
เขาขอชกแก้มือให้เขาแก้ไปหรอ
ได้ ได้ครับ
ได้นะพี่กัดเก่าเลย
ร้อยสามสิบดีกว่า
อ๋อเขาขอร้อยยี่สิบเก้าได้ไหม
เขาขอร้อยยี่สิบเก้าว่าไง
ร้อยร้อยร้อยเป้าก็ได้ครับ
ได้ไหม เอาก็ได้เนาะอ่าอ่าอ่าโอเคเอาเอาฝากขอบคุณใครบ้างเนี่ยเอาฝากไว้เลย
ขอบคุณทีมงานครับที่มาเชียร์เยอะครับวันนี้
เออ เอออายุเท่าไหร่ครับ อายุ
สิบหกครับ
สิบหก
จะฮะ
สิบหกจากกระบี่
ก็สิบหกปีเอง
สิบหก
โอ
ไปที่
้
เชื่อว่า
จักรบีไหม
ครับ
สิบหกปีน่าจะถึงกว่าถึงสิบแปดน่าจะร้อยสี่สิบมีแน่
โอ้
มีแน่ครับ
แล้วเบอร์เผลอได้เข็มขัดอะไรฉันได้เข็มขัดแชมป์ยังเนี่ย
ยังครับ
ยังไม่ได้นะเป้าหมายไปที่รุ่นไหน
หมด
ร้อยสามสิบใช่ไหม
ร้อยสามสิบไป
อ่าโอเคโอเคเอ้าอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ครับ
กระบี่
อยู่จังหวัดไหนกระบี่ใช่ไหมฝากพี่น้องเลยฝากพี่น้องเลย
จังหวัดกระบี่ ขอบคุณพี่น้องเจ้ากระบี่ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับ
ครับยิ
ขอบคุณมากๆครับ
ยินดีด้วยครับน้องครับผม
อ่า เอาดีๆเลยดีไหม